หนึ่งสองสาม อ่าสวัสดีครับน้องก้าววันนี้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ ครูจารุวัฒน์เนาะครูเดียว
ครับ ครับ
แล้วน้องก้าวชื่อชื่อเล่นว่าก้าวชื่อจริงว่า
ก็ก็ดุลเดชแท่งทองครับ
ณรงค์เดชแท่งทองวันนี้ ครูจะมาเฉลย ข้อสอบเรื่องประโยชน์ ของเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับ
น้องที่ครูแชร์หน้าจอไปน้องเห็นใช่ไหมครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
อ่าเราไปดูข้อ ข้อที่หนึ่งกันเลยนะ เราแป๊บนึงนะครับจะเลื่อนไปข้อที่หนึ่ง
ครับ
อ่าข้อที่หนึ่งมาแล้วนะครับมาเฉลยกันว่าข้อนี้น้องจะตอบถูกไหมนะคะแนนนะมีแล้วล่ะเธอส่งมาให้ครูแล้วล่ะลูก ทีนี้นะพอเรา ปึ๊บ หนูอยู่ตรงนู้นหนูอ่านได้ไหมหรือจะให้ครูอ่านให้ฟัง
ผมอ่านได้
เอาลองลองอ่านให้ฟังหน่อยลองอ่านให้ครูฟังนะพี่ลูก
กล้องกล้อง กล้อง
อ่านอ่านกล้องเลยเหรออ่ะอ่านอ่านเป็นข้อที่หนึ่ง
กล้องจน
รูปภาพที่กำหนดให้
ไอ
คือข้อใด
ไอ
อ่าข้อกอไก่ ข้อกอไก่ว่า
ก็ไก่
อ่านว่า
เครื่องซักเครื่องเครื่องซักผ้า
อ่าขอไข่ ขอไข่
มองไม่มองไม่ค่อยชัด
ตู้ตู้ ตู้เย็น
ดู ตู้เย็น
อ่า คอควายกล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิด
งองูเตารีดเธอตอบข้อไหน
กล้อง
โอ้
คอควาย
ตอบกล้องคอควายนะครับรูปอย่างนี้คือกล้องวงจร
กล้องวงจรปิด
กล้องวงจรปิดถูกต้องถูกต้องนะครับถูกต้องข้อที่หนึ่งถูกไปแล้วครับเนี่ยนะน้อง ถูกเรียบร้อยเลยคนนี้เอาอีกแล้ว ข้อสอบครูจะง่ายไปหรือเปล่าเนี่ยข้อหนึ่งไปแล้วหนึ่งแต้มไปแล้วนะน้องเก้าหนึ่งไปแล้วนะ
ผม เดี๋ยวผมมัน
หืม
ผมเพิ่งจะ
คนเก่ง
ผมเพิ่งจะรู้
เพิ่งจะรู้เลยเหรอเนี่ย
ก็
ว่าเนี่ย
เพิ่งจะรู้ตอนนี้
โอ้เพิ่งจะรู้ตนเอง
ไอ้ ก็
โอ้
ดูหน้าตาอยู่แถวแถว กิ่งแก้วอ่ะมันคล้ายๆกล้องวงจรปิด
โอ้โห มันคล้ายๆกล้องวงจรปิดอยู่แถวๆกิ่งแก้วด้วยนะ
อ่ะฮะ
อื
อ่ะฮะตรงตรงเสาอ่ะมันมีกล้องวงจรปิด
ม
แถวนั้น
เนาะ โอเคโอเคอ่ะ มีกล้องวงจรปิดเนี่ย หน้าที่หลักของเขาคืออะไรบ้างคือ
ไว้ ไว้ดูพวก มาคนขโมยของที่บ้าน
อื มใช่ใช่ใช่คนขโมยของ เป็นยามเฝ้าบ้านนะครับ
นะฮะ
แล้วก็สามารถที่จะดูออนไลน์ติดตั้งไว้เราก็สามารถที่จะไปดูนะ
นะฮะ
ดูตรงที่บ้านก็ได้ในมือถือเราเนี่ย เราไปอยู่ต่างประเทศเราก็สามารถดูแลได้ดูบ้านเราได้ใช่ไหมว่าใครจะมาทำไม่ดีไม่ร้ายกับบ้านเราเงี้ย
ฮะ
โอเคนะข้อนี้ผ่านนะ
ครับ
อ่าไปข้อที่สองนะครับข้อที่สองเดี๋ยวครูจะไปดูข้อที่สองให้
ได้ครับได้ครับ
ข้อที่สองมานี่ปึ๊บเธอเห็นรูปยัง เห็นหรือยังเห็นแล้วเห็นแล้วนะครับมาผมเข้ามาแล้วตัดมาแล้ว
ได้แล้วครับ
จากรูปที่นักเรียนเห็นเนี่ย นักเรียนคิดว่าเป็นรูปอะไรเนี่ยลองลองเดาดูสิ
เครื่องซักผ้า
อ่าเครื่องซักผ้านี่เป็นข้อตอบที่แบบคำตอบที่ถูกต้องเลยโดยไม่ต้องไปดูเลยว่า อ่า โจทย์ข้อไหนโจทย์ข้อแรกคือ ใช้ในการถนอมอาหารไหมแบบเนี้ย
ไม่
ไม่ใช่ใช่อันนี้ใช้
ไม่ ไม่
ขอไข่ใช้ถ่ายรูปภาพไหม
ไม่
ไม่ ใช้ทำความสะอาดเสื้อผ้าไหมคอควายถูกต้องไหม
ถูก
ถูกต้องนะงองูนี่เป็นตู้กดเงินไหมเนี่ย
ใช่ ไม่
อ๋อไม่ใช่ คอควายเป็นคำตอบที่
ไม่ใช่
ถูกต้องนะครับเนี่ยครับประโยชน์ของเครื่องซักผ้ามีอะไรบ้างลองเล่าให้ครูฟังดิ
ไว้ เนี่ยเอาเอาไว้ให้ซักผ้าอะไรอื่นเนี่ยซัก
ทำทำความสะอาด ได้ไหม
ผ้าใช่
อ่าฮะ ทำความสะอาดนะครับ
อ่าฮะ
โอเคทำความสะอาด เสื้อผ้าผ้าปูที่นอนปลอกหมอน นะครับ
ครับ
สิ่งของต่างๆที่ เราต้องการทำความสะอาดนะครับที่ยกตัวอย่างมาเบื้องต้นไปเลยนะครับแบบนี้เลยนะฮะ
ครับ
ใช่นะครับใช่นะข้อข้อที่สองมาผ่านไปแล้วนะถูกต้องอีกแล้วใช่ไหมโอ้โห
ใช่ครับใช่
อะไรนี่ข้อสอบครูง่ายไปหรือเปล่านะ แต่อย่าลืมว่าข้อสอบครูมันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปเจอบทที่สาม นะเอาเอาบทนี้ง่ายก่อนเพราะว่าครูทำให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ด้วย